สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผม Mister GANG GAMES นะฮะ ก็วันนี้จะมาเล่น เอ้ย จะมารีวิวเจ้าตัวโคลอี้กันนะครับ ก็เป็นตัวที่ผมอยากให้มาตั้งนานแล้วแหละ แล้วก็มาจนได้นะฮะ ก็ไปดูในส่วนของความสามารถกันก่อนเลยนะฮะ จี้ตัวละครนะครับ ดาบของโคลอี้ เมื่อข้างซบ เอ้ย ข้างสร้างครบสามหลัง โอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไปยังจุดเริ่มต้น เพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่ไม่แสดงผลนะครับ ความสามารถพิเศษ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ จะป้องกันการซื้อต่อพื้นที่ของตนเองจากคู่ต่อสู้นะฮะ ครับ ก็ถือว่าดาบของเขาเนี่ยก็เหมือนแบบแปนนะฮะ แต่โอย แต่โปเปอร์ทุยเปอร์เซ็นต์เยอะกว่านะฮะ พูดติดติดขัดขัดยังไงไม่รู้ก็ขออภัยด้วยนะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการซื้อต่อเหมือนบัฟของเจ้าตัว
ยินดีต้อนรับค่ะ
ผู้สาวชุดว่ายน้ำคลาทิน่านะฮะ ป้องกันการซื้อต่อ แต่อันนี้ สามสิบหก อันนั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ผมพยายาม ผมจะพยายามทำให้ความสามารถหรือจี้แสดงผลให้มากที่สุดนะครับ จะได้รู้ว่าออกง่ายหรือไม่ง่าย แต่ตอนนี้การนางฟ้ากูยากมากเลย โอเค นานจังแบบเป็นถ้าจะไม่ผิดโอกาสมันกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ แต่เจ้าตัวนี้โอกาสโอกาสเยอะกว่าแบบเป็นแน่นอนนะฮะ
เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ครับ ผมขอดูคู่ต่อสู้หน่อยนะ โอเคนะฮะ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะง่ายอยู่ โอเค เขาสวัสดี ก็สวัสดีฮะ
ตาฉันแล้ว
เป็นการทักทายของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะฮะ เราไม่ยิงอยู่แล้ว
Double สิบสอง
ถอยไป
เลือกเถอะ
เสกพื้นที่ เราจะมาดูกันว่าสร้างสามหลังจะออกง่ายหรือไม่ง่ายนะฮะ แล้วก็ไม่ออกเพราะว่า <laughs> สุ่มได้เกาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตาฉันแล้ว
ตัดเกาะให้ก่อนแล้วกัน กดดันเขาหน่อย
สิบเอ็ด
ต้องกดดันเขาให้เขา เอ่อ เครียดนิดนึงนะฮะ คือการตัดเกาะ ให้เขาตกใจเล่นๆ โอเคเขาชี้ให้ด้วย
Double หก
ดับเบิลหก ตัวนี้นี่ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่านะฮะ เอเรียชุดว่ายน้ำ
สิบเอ็ด
ครับ สิบเอ็ด มาแล้ว จะพยายามทำให้ความสามารถหรือจี้เครื่องรางของเจ้าตัวนี้ออกให้มากที่สุดนะฮะ
ตาฉันแล้ว
จะพยายาม
Double สอง
<coughs>
ตาฉันแล้ว
ออกหรือเปล่าไม่ออกแล้วครับ ก็เพิ่มไปทีละ สองเปอร์เซ็นต์ เรื่อยๆ
Double สอง
ออกหรือเปล่าไม่ออกอยู่ดีนะฮะ
ตาฉันแล้ว
เอาสามไปก่อน
สาม
โอเค กดดันเล่นๆไปทั้งนั้น นี่ นาย ช่วยตกเมืองเราหน่อยได้ไหม
เก้า
ไม่ตกอยู่ดี
เสี่ยงดวง
ปึ๊บ การนางฟ้า
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
เบิ้ลไปนะฮะ ผมพยายามจะให้สามหลังมันออกให้ได้นะ เพราะว่า
สิบสอง
มันเพิ่มความเปอร์เซ็นต์มาสองตาละ จะออกหรือเปล่าตอนนี้
ตาฉันแล้ว
โอ้ก็ยังเพิ่มเปอร์เซ็นต์อยู่นะฮะ เอ๊ยยังไง
double สิบสอง
จะออกป่ะ โอเคครับ ออกตาที่สี่นะฮะ โอเค ได้อยู่ได้อยู่
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ผมจะพยายามไม่กด โอเค เบิ้ลติดคุกไปนะฮะ
สิบ
<coughs> ได้โปรดตกบ้านฉันเถอะ อยากจะแสดงความสามารถของการป้องกันการซื้อต่อนะจ๊ะ
เจ็ด
ตกมาเลยหลังเนี้ย
ตาฉันแล้ว
ต่อไปนะ ต่อต่อไปถอยหลังนี้เลยนะ โอเคนะ
สี่
โอเคครับ ออกมา ดับเบิล
เลือกคาถาที่จะใช้
<coughs> เสกไป ก็อีกไม่นานเนี้ยนะครับ ก็จะมีด่านใหม่อัปเดตเข้ามาก็คือด่าน
ตาฉันแล้ว
น่าจะเป็นถ้ำน้ำแข็งนะ ถ้าเกิดไม่ผิดนะ น่าจะเป็นถ้ำน้ำแข็งนะครับ เป็นด่านในเกาหลีที่ถือว่าน่าเล่นอยู่อีกด่านหนึ่งเลยก็ว่าได้นะฮะ
สิบ
เดี๋ยวก็จะมาแล้วแหละ อีกสักพักหนึ่ง
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
สิบเอ็ดแล้วกันนะ
สิบเอ็ด
ครับ โอเค
เสี่ยงดวง
สุดยุปราคา
เลือกพื้นที่ที่จะโจมตี
หลังนู้นแล้วกันนะ อะไรมีราคาหน่อย โอ้ ฝนตกแล้วเนี่ย พักนี้บ้านผมนี่ฝนตกทุกวันเลยนะ
ป้องกันนะ
โอเคโอ้
ไม่นะ
ตัดการ์ดออกด้วยชิบหาย อะไรจะทำร้ายกันขนาดนั้น
สร้างแลนด์มาร์ค
ช่วงนี้นี่ฝนตกบ่อยมากนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านนี่รักษา รักษาดูแลตัวเองให้ดีนะฮะ เดี๋ยวจะเป็นหวัดเอา ก็ผมเนี่ยก็กำลังเป็นอยู่นะครับ
สี่
เสียงอาจจะไม่ดีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะ เฮ้ย ตกเมืองเราสักทีสิ เฮ้ย
double สิบ
เบิ้ลอะไรกันนักหนาเนี่ยฮะ อ๋อ ผมลืมบอกไปมันมี buff อีกอย่างหนึ่งของมันก็คือโอกาสถูกกักขัง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับของมิลานนะฮะ แต่ของมิลานจะเป็นติดตัวตลอดเวลานะฮะ อันนี้จะเป็น buff ถาวร เอ้ย buff ชั่วคราวเฉยๆ แล้วก็หายไปนะ สิบห้าวันนะครับ
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลไป ผมพยายามให้เขามาซื้อบ้านเรา
double สิบสอง
เนี่ยจะดูว่าไอ้โล่ของเราเนี่ยจะออกง่ายหรือยากกันแน่นะฮะ
ตาฉันแล้ว
โอเค สามหลังไม่ออกว่ะ ชิบหายละ เบิ้ลไป เอ้ย สามหลังไม่ออกก็ดีแล้ว เขาจะได้มาซื้อเบืองเรา
สิบ
เออ
ตาฉันแล้ว สี่
สี่ไปนะ สร้างหลุมดำเล่นๆนะ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
สร้างหลุมดำไว้ตรงนี้แล้วกัน
สร้างหลุมดำ
ไปตรงนี้ดิ ไปเลย เร็วๆ อย่าให้สมบัติออก โอเค
เย้
อุ้ย การ์ดดำออก
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว
ก็ยังไม่ออกนะฮะ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
สิบดิ
สิบเอ็ด
อ๋อ สิบเอ็ด ถ้าเกิดเสียงเบาหรือ
ใช้การป้องกันไหม ไม่นะ
มันมีปัญหาเรื่องเสียงก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ผมไม่ค่อยสบาย
ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ย โล่ไม่ออกอะ ทำไงดี
แปด
ทำไงดี ทำไงดี
ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด
ผมจะพยายามทำให้มันออกนะ
ไม่นะ ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
แต่อย่าตกแลนด์มาร์คผมแล้วกัน
สิบเอ็ด
<laughs> ไม่งั้นจะอาจจะล้มละลายได้ โอเคครับ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค แปด
โอเค สร้างแลนด์มาร์คไป ตกหลังนี้นะหลังนี้หลังนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
อยากให้โล่เราออก
สิบ
โอเค ขอให้โล่ออกเถอะ ถ้าเกิดออก นี่คือผมจะปิด ปิดเกมแล้วนะครับ แล้วก็
เจ๋งอะ
ขอปิดเกม ออกปะ ไม่ออก
ตาฉันแล้ว
ออกแล้วฮะ โล่ออก เห็นไหมครับ โล่ของเราจะเป็นอย่างนี้นะฮะ คือฝั่งตรงข้ามนี่จะเสียเที่ยวไปเลยทันทีนะ
สิบเอ็ด
จากที่ เอ้ย กูจะเอาหลังนั้นว่ะ จะตัดหลังนั้นมาให้ได้
เลือกคาถาที่จะใช้
กลายเป็นว่าไม่ได้อะไรเลย และเสียเวลาเสียรอบไปด้วยนะฮะ ก็ถือว่า มันคอมโบกันกับสร้างสามหลังของมันมากเลยทีเดียวนะฮะ ขอเชื่อตัวเองก่อนแล้วกัน
เลือกเป้าหมาย
มันสิบเอ็ดนะฮะ ตัดบ้านเขาดีกว่า
สิบเอ็ด
มันคอมโบกันกับ สร้างสามหลังไปจุดเริ่มต้นกันมากเลยนะฮะ
ใช้การป้องกันไหม ไม่นะ
อุ๊ย หืม ลืม ลืมดู
ยึดพื้นที่
แพงนะน่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่เป็นไรฮะ จ่ายไป จ่ายไปนะ เดี๋ยวก็ได้คืนนี่หนู
ห้า
นี่ไง พูดไม่ทันขาดคำ ยังไงพวก กี่ เอ็ม เนี่ย สิบหก เอ็ม ต้องกู้แล้วแหละ
สุดยอด
โอเคล้มละลายนะฮะ
ฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน มาเลยมาเลย
ก็โอเคนะครับสำหรับเจ้าตัวโคอี้นะฮะ skill นี่ค่อนข้างถือว่าจะออกง่ายอยู่นะ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการซื้อต่อนี่ก็โอเคนะครับ combo กับ สร้างสามหลังไปจุดสตาร์ทได้ได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ ก็คือสมมุติไม่ออก เราก็ยังมีโอกาสป้องกันเมืองของเราได้นะฮะ จากการซื้อต่อของคู่ต่อสู้นะครับ ถือว่า combo กันได้ดีมากนะฮะ แล้วก็ buff เพิ่มเติมของมันก็คือ โอกาสถูกกักขัง ยี่สิบห้า เอ้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าดีนะ ก็ในส่วนของการแลกก็คือ ถ้าเกิดแลกคิตตันก็คือ แปดพัน คิตตันเลยนะฮะ ก็ถือว่า ไม่แพงนะ กับ ความสามารถของมันก็คือว่าคุ้มกับ แปดพัน คิตตันอยู่นะฮะ นะครับ ก็ขอจบ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีนะฮะ